สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook ค่ะ แบบบัญชีคนต่างชาติ หากใครกำลังมองหาวิธีการเพิ่มไลค์นะคะ ให้กับเพจของตัวเองนะคะใน Facebook อย่าพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าวิธีการทำเนี่ยทำง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน แถมเวลาทำเนี่ยไม่ใช้รหัสด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ย account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน เอาละค่ะ ใครอยากรู้นะคะ ว่าขั้นตอนการทำทำยังไงไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อน เปิดโปรแกรม LINE ขึ้นมานะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ @pump follow ค่ะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ ซึ่งการไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือก 2 แบบเนาะ ประเภทแรกนะคะ จะเป็นบัญชีคนไทยล้วน ประเภทที่2นะคะ จะเป็นบัญชีคนต่างชาติ วันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกบัญชีคนต่างชาติค่ะ บัญชีคนต่างชาติก็คือหมายถึงเป็นคนต่างชาติมาไลค์เรานะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นคนไทยมาไลค์เราค่ะ และนี่ก็คือโปรไลค์แฟนเพจ Facebook ต่างชาตินะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะที่ 100 ไลค์นะคะ เพียง 190 บาทเท่านั้นนะคะ ไปจนถึง 20,000 ไลค์กันเลยทีเดียว ในวันนี้นะคะ อุ้มเลือกที่ 100 ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ เป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ค่ะ ลงเครื่องนะ จากนั้นก็นำภาพนี้นะคะ ไปเปิดในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ โอนเงินเสร็จแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปให้กับแอดมินนะคะ ขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์แฟนเพจของเราให้แอดมินค่ะ เราไปดูกันเลย เริ่มจากไปที่หน้าเพจค่ะ กดจุด3จุดนะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงล่างสุดค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า copy link นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาวางในแชทไลน์ส่งให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินเนี่ยจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ 2.2 พันไลค์นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยหลังจากนี้ค่ะ ยอดเริ่มนะคะมีอยู่ที่ 2.2K ไลค์หรือประมาณ 2,200 ไลค์นะคะเพื่อนๆ อุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ เพื่อนๆสังเกตยอดที่ขยับขึ้นได้เลยนะ รอไม่นานนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ 2.3K ไลค์แล้วค่ะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ ยอดแถมขึ้นเนียนๆนะคะ ไม่โป๊ะด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้ด้วยนะ ว่าใครบ้างนะคะ ที่มากดไลค์เราหรือ follow เราเนาะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ แบบบัญชีคนต่างชาติ การทำไลค์นะคะมีให้เลือก 2 แบบเนาะก็คือแบบแรกนะคะเป็นแบบคนไทยล้วน แบบที่2นะคะก็คือแบบคนต่างชาติ หากใครอยากเห็นแบบคนไทยนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆได้เลยค่ะ ใน YouTube นะคะของช่อง pump follow เนาะเอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ หากใครเนี่ยสนใจนะคะ อยากเพิ่มไลค์ให้กับเพจของตัวเองก็สามารถทักมาหาแอดมินได้เลย ที่ LINE @ปั๊มfollow ค่ะ เดี๋ยวอุ้มหมาจะขึ้นไลน์แอดมาให้ตรงนี้นะคะ สามารถไปพิมพ์ตามก็ได้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถทักไปได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เขามีแอดมิน standby นะคะ คอยให้ความช่วยเหลือคำแนะนำกับเพื่อนๆอยู่นะคะ เอาละค่ะ อุ้มหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังมองหาวิธีการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ